กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ โอ๊ย ไข่ อืม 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 โอ้ ของในตัว อืม เออ หลังจากที่เรากลัวเกินไปที่จะเข้าถ้ำ อืม งั้นก็เราก็ อุ้ย งั้นแล้วก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง อืม ที่นี่ก็สดใสดีนี่ ที่นี่สดใสเหลือเกิน อืม งั้นเราขอเตรียมตัวแล้วกันนะ สงสัยน่าจะไม่พร้อมเทื่อ ไม่ปลุกไม่ได้ อยากได้ที่ตกปลาสักหนึ่งอันเหลือเกิน อืม อ่ะ โอ้โห มา ดู ว่าเราคราฟอะไรได้บ้างไหม ก็มีของพวกนี้ก็มีกระดาษด้วย อืม สรุป ใยแมงมุมใย ต้องหาจากแมงมุมอย่างเดียวใช่ไหม อืม เนี่ยมีแค่ดาบอ่ะ เรามีดาบกับโล่ อืม ใช่ เราอ่ะ น่าจะพร้อมอยู่พอสมควร เออ ใกล้ตอนคืนแล้วดูจากพระอาทิตย์ อือหือ ดูพระอาทิตย์สิ ใกล้ตก แล้ว อืม แล้วก็ชาวบ้านก็จะแตกตื่น โอเค แล้วก็ โกเลมเรา อืม หายไปแล้ว ชาวบ้านสร้างใหม่ได้ไม่ใช่เหรอทำไมไม่สร้าง เนี่ย สงสัยต้องให้ซอมบี้เข้าใกล้ แต่เราก็เอารั้วปิดไปแล้วอ่ะ อืมอย่างนี้ แล้วเราจะเอาไอ้นั่นโกเลมจากไหนจากเหล็ก ใช่แล้วจากเหล็ก เหล็กก็เอาจากถ้ำ แต่เรากลัวเกินที่เขาทำอุ๊ยหมู เฮ้ย อือถูกเออไล่เลยย่า มากัดเลย เออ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 มาเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วเบื่อเกินไปแล้วใช่ไหม อุ้ย โอ้ปลาทีนึงได้ลูกไก่เลยโอ้ ใกล้มืดแล้ว อยากได้แมงมุมสักตัวหนึ่ง อืม อืม โอเคใส่ เอ่อเพิ่มเกราะหน่อย กินหน่อย เออ โอ้ใกล้มืดแล้ว ต้องใช้ดาบ นี่ อยากได้ที่ตกปลาเพราะอยากได้แมว นะ ไม่ใกล้ตอนคืนแล้วโอเคนี่คืนแล้ว มืดสนิทเอ้ยไม่ใช่ยังไม่มืดสนิทโอ้ยโอเค นับมืดสนิทแล้วแหละ โอ้โหซอมบี้นี่อยู่ดีก็มาเยอะ เขามาไม่ได้อะสิฮ่าฮ่า เฮ้ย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 ทำอะไรอีเอาเฮ้ยเอา เอา เอาเออเรียบร้อย อุ้ยได้เหล็กเหรอเหล็กเอามันเอาไปแล้วมันเอาเอ้ยบ้าโอ้ เอาเหล็กมาโอ้ เอางี้ใช่ไหมเอางี้ใช่ไหม เออนั่นแหละ เฮ้ย อย่าอย่า อย่า อย่า อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหมานี่โอ้โห โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้เหล็กมา อุ้ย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 โอ้ โห เออ เออให้อาหารได้ไหมโอ้ยได้ ให้ด้วยด้วยให้ได้ด้วยอ๋อ อุ้ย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 ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด เอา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  นั่งนะ นั่ง เออ นั่งไปเลย อุ้ย เอา เอา เฮ้ย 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 creeper ชอบระเบิดนะเนี่ย เลย เฮ้ย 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 เหลี่ยมเยอะนี่ เอ้ย โอ้ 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 เกือบแล้ว อ่า กำแพงนี่สร้างยากอยู่ หรือเปล่า อืม โครงกระดูก ก็โครงกระดูกเถอะ โอ้ย โอ้ย ยิงมางั้น ต้องรอให้มันยิงพวกกันเองอ้อ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย อ้า ได้เอาเงี้ย ไป ซอมบี้เนี่ย มาจากไหน อ๋อ โอ้โห มาเยอะนี่ อ๋อ นี่ ซอมบี้มากันเยอะเกิน แมวมุมอะหายไปไหนแล้ว ตรงกลางแมวมุมอะ โอ้โห ซอมบี้เนี่ย นี่ creeper ก็มา ซอมบี้ก็มี ไปไป ไป โอเค ไป เออ นะ โอ้โห ดาบ ดาบใกล้พังอ่ะ เออ ดาบใกล้พังแล้วทำไงดี เฮ้ย อียา โอ้ย โอ้ย ซอมบี้ชุดเกราะ อืม เออ โอ้ย โอ้ย ไป เฮ้ย เสียง เสียงซอมบี้เด็ก โอ้ เฮ้ยนั่นแมงมุมโอ้ ไงสิ่งเราต้องการ โอ้ย โอ้โห อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตั้งหลักก่อน เออ ดูของหน่อย โอ้ นี่อันนี้ อ่า เราก็ได้เหล็กกลับมา งั้นเราก็ต้อง คราฟดาบ แต่ว่าเราต้องการสติ๊ก อ่านี่มา เราต้องการสติ๊ก จะคราฟดาบ ไม้สติ๊กครับยังไง เอ้ย โอ้โห ไม้สติ๊ก โอเค เออ นั่นแหละ แล้วเราคราฟดาบ นี่ มีชาวบ้านนี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ ได้ดาบใหม่แล้ว เอา แล้วซอมบี้พวกนี้หายไปไหนหมด สรุปไม่ได้แมงมุมใช่ไหมเนี่ย ว้าย อุ้ยนั่นแมงมุมอ๋อ โอ้ยโอ้โอ้ มาพร้อมกับ อ๋อ เต็มเลย โอ้ ถ้ามองหน้านี่โตแน่ๆเลย มากับเจ้าถิ่นด้วย นี่ โอ้ย มา โอ้ย แต่ว่าเราก็จะได้ Ender Pearl ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราก็ต้องการเหมือนกันเพื่อจบเกม แต่ว่าโอ้โห จงใจที่เราจะให้เรามองหรือไง เออได้ ได้เล็กได้เลเวลมา เฮ้ยออกไป ใกล้เช้าไม่หลบหรือไง ปงโอ้ย มันถือแล้วนะโอ้ย เอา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 หาเรื่อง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 เอา เราได้มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวับมันวับ มันวับมันวับได้ โอ้ยมันมาได้ไง มาได้ไงก็ไม่รู้ ไม่มีแมงมุมอีกแล้วโอ้โห เออ ผมว่าเราจะขับได้แล้วกัน โอ้ย นี่กลับมาแล้ว เออ เออ นี่ ได้แล้วเป็นตกปลาโอ้โห ได้แล้วโอ้ย แต่ว่า โอกาสก็อยู่ตรงหน้าแล้ว ถ้าเราไม่ได้อินเตอร์โพล เดี๋ยวหวังว่าเราจะผ่านเกมนี้ อินเตอร์โพลโอ้ยฝนตกเอ้ยฝนเป็นใจอ่ะ เอามันหายไปไหนอะ เอา หายโอ้ยโอกาสหลุดอ๋อ โอ้ย Ender Pearl หลุดเลยหายไปแล้ว Ender Pearl มีกะว่าอยากได้ Ender Pearl หายไปไหนแล้ว โอ้โห โอ้โหขนาดนี้ละคงน่าจะไปแล้วเนี่ย ไป ไม่เป็นไร โอกาสหน้าอาจจะมี นี่ เอา เราออกมาได้ไงเนี่ย เออแล้วก็ออกมาได้แล้วก็เข้าไปใหม่ได้ อ่ะ เราได้เบ็ดมาแล้วฝนก็ตกด้วย เฮ้ยเสียงอะไร ไม่มีอะไรหรอก โอ้ ที่ไหนมีน้ำตกปลาได้ เราตกปลาในบ่อน้ำนี่เลยอื้อหือ นี่ เว้ย รอนานแล้วนะ ตก อุ้ยตายแล้วโอ้ โอ้ได้ปลา อ่า ได้ปลามา แต่เสียดายเรือจังเลย เอาเอาไปเอาเรือมา แล้วเราก็ โอ้โอเควางไว้ตรงนั้นเลยแหละ ตกปลา ฝนตกอย่างนี้ดี อ่า มองหน้าไหมชาวบ้าน อุ้ยได้ปลาแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไร เอา อย่าบอกนะไม่ได้ปลาโอ้โถเอ้ย เอาอ๋อ มีแต่ ที่ขุดแล้วก็ที่ขุด เออที่ขุดในกระเป๋าเยอะจังเลย อืม โอเค มาเริ่มตกปลาต่อ โอ้ เลยตกปลาตรงนี้สิเออ โอ้ นี่ นี่ที่นี่ก็ตกปลาได้เหมือนกันนั่นแหละ เออนั่นไงโอ้โหแถมเร็วด้วยโอ้ ดีจริง โอ้อ๋อ ไม่มันเร็วขนาดนี้ฮะ สุดยอดเยี่ยมเยี่ยม นี่โอ้ แล้วก็ รอบ อืม รอและ เอ่อตกปลา โอ้ปลาเอา เอา สงสัยดึงเร็วเกินตกปลาต่อ เออ โอเคไม่เป็นไรเราได้ปลาเยอะแล้ว อ๋อ เออ อ๋ออันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้มาจากไหนอืมถ้ากินเข้าไปนี่มีหวังโดนแน่ๆแมงกะพรุน กินแล้วติดพิษ เดี๋ยวนี้มีแมวไหม อุ้ยแมวอ๋อเฮ้ย จับมันตัวจับมัน อุ้ยอุ้ยอย่างนี้สิ อุ้ยอุ้ย โอ้โหเล่นวิ่งได้จับใช่ไหม มามามา มา ยากจริง สงสัยเราต้อง นี่แมวตัวนี้เนี่ยโอ้ย เลี้ยงยากเกิน โอ้โหติดกับดัก อ่ะ อ่ะ แมวตายเพราะกับดัก อืม คิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ ไม่นะแมวเออ เฮ้ยเสียงวับ คิดได้เสียงวับ ใส่หูฟังเอง เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง มาจากไหนอ่ะ เสียงมันมีคนวับมี เดอร์แมนวับ เอ้ย แมวตาย ตัวหนึ่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกแมวก็เกิดใหม่ได้หรือเปล่า เราพูดไปอย่างนั้นแหละแมวแมวเกิดใหม่ไม่ได้หรอก นี่ โอ้ กับดัก อ๋อ เรือนี้มีประวัติและ ประวัติประวัตินั่นก็คือ ประวัติอันสลดมาก มันก็คือแมววิ่งไปติด ในเรือแล้วก็ตาย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งไล่จับ พา วิ่งไล่จับ ไปไปติดกับดักเรือ แมวนี่มันปีนเก่งเกินอ้าว โอ้ยเกือบแล้วโอ้ย นิดเดียว ไหนต้องต้องสงสัยต้องใช้แผนสอง โอ้ย ตบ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  นั่นแหละ เรือนี่มีประวัติอันโชกโชน ฆ่าแมวมาแล้วหนึ่งโอ้ยลูกแมวหันไหม แมวเกิดใหม่ได้ เชื่อผมหรือยังหรือเปล่า นี่สงสัยต้องมีแมว นี่สงสัยต้องใช้แผนสองจริงแน่ๆแล้วมันหายไปไหนโอ๊ยโอ้ อีจับจับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมว อย่าเล่นอย่า นี่ป้า แต่แล้วตามแผน แล้วเราก็ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ เสียงแมวแน่ๆเลย ไม่มีอะไรหรอก อ่าไม่ต้องกลัว เราแค่อยากเลี้ยง แมวสักตัวหนึ่ง นี่ กระโดด นี่ นี่ถ้าขัดขืนระวังโอ๊ย ยังจำเรือผีสิงนี่ เรือนี่มีประวัติอยู่ เราต้องรื้อออกมาอย่าดันให้มันติดกำแพง กิน แมวไม่กินอ่ะ โอ้ยหมุนแหละหมุน เฮ้ยเฮ้ย โอ้จะให้อาหารกินเนี่ย จับแมวนี่มันยากจริง เฮ้ย นี่ได้แล้วโอ้โหได้แล้ว ได้แล้วเราได้แมวอืม ความพยายาม แล้ว แล้วเพลงก็มา อืม อ่าไม่เชื่อ มันเหมือนแมวตัวที่แล้ว แมวตัวที่แล้วเนี่ยไม่เหลือ โดนเรือผีสิงกินไปแล้ว เรือนี่ก็มีประวัตินะของเรานี่ แล้วเราก็ นอน นอนได้ เฮ้ย โหเรือนี่ชีวิตแรงมาก อ๋อ เรือนี่ ไม่ดีเลย ผมได้แมวมาตัวนึง เออ เออ อืม อืมโอเค โอ้นั่งตรงนี้ ไม่ไปไหนเลย โอ้ยตกมีมาตามอย่ากัดกันนะ กัดกันนะมึงโดนแน่ๆไม่รู้ว่าจะโดนอะไร เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ไม่แย่งอ๋อได้เอางี้ใช่ไหม โอ้เราเล่น มาเรียบร้อยเลย แล้ว แล้วแต่เราตี อืม เราไปจิตตัวอย่างอื่นก็ได้ เอ๊ะ ทำไมเป็นเรือ เออระวังวางไม่ได้ เพราะมันเลยแบบ กินได้อย่างเดียว แต่เรากินแล้วเราก็ติดพิษ โอเค เออไปบ้านเนี่ย ปลา เออโอเค โอ้บ๊ายบายครับ อืม